สนับสนุนโดย ควิกแสบแสบเข้าเส้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
อีกนิดก็คงจะได้ใจเธอ บอกใจฉันไว้เสมอ ต้องทำได้ด้วยรักที่มีจะพาฉันไปถึงเธอใช่ไหม ใช่ไหมเธออยู่ไหน ไหนกันที่ฉันทุ่มเทเนิ่นนาน เธอยังลังเลเหมือนเดิมยิ่งเข้าหาเท่าไรยิ่งเดินยิ่งถอยห่างที่วางตรงกลางแอบเว้นไว้ให้ใครไกลเธอที่ไรยิ่งไกลเท่านั้นเลือนลางห่างไปทุกทียิ่งฉันรักเธอมากเท่าไรยิ่งไม่เห็นไม่เจอปลายทางทุ่มเทยิ่งช้ำยิ่งทำยิ่งแพ้อ่อนแอลงไปอย่างนี้หรือวันที่รอนั้นมันไม่มีจากวันพรุ่งนี้จบเพียงเท่านี้แบบนี้จะดีไหมเธอ
โอเค ทัศน์เป็นคนแรกที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่ามี feeling ร่วมกับเพลง คือดีแล้วเวลาร้องเพลงไม่ต้องสนใจกรรมการไม่ต้องสนใจใครอยู่กับเพลงใช่ไหมคะแล้วมันก็ออกมาดูดีว่ามันธรรมชาตินะ
ผมก็ถ่ายทอดอารมณ์ออกไปแบบเศร้าๆอะไรอย่างนี้ บอกถึงว่าผมกำลังร้องเพลงเศร้าอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เสียงเราออกจะเล็กๆแบนๆแล้วมันขึ้นจมูกนะครับประกอบกับเหมือนกับลมหายใจไม่พอคอยสังเกตดูเกือบตายหลายหนนะมีเกือบสิ้นชีวิตหลายหนเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้หางเสียงมันเหมือนกับจะหมดลมแล้วยิ่งเวลาขึ้นสูงหนักเบาดังค่อยมันไม่ต่างกันตั้งแต่หัวเพลงจนกลางเพลง
แล้วก็พี่ว่าโดยตัวการทอดเสียงอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันทำให้ด้วยเสียงที่แบนด้วยแล้วพอมันมีพวกท้ายคำที่มันแปลกๆอ่ะมันก็เลยจะดูเหมือนเป็นเพลงที่มันไม่ค่อยจะทันสมัยเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะพัฒนาเรื่องของการใช้เสียงของตัวเองตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ
เพลงเร็วครับที่เต้นวันนี้ก็ชื่อเพลงว่า Face to Face ของพี่ฟิล์มครับ ก็แบบครั้งนี้มันแบบ คือทำไปแล้วอ่ะ แบบคือเรายังกังวลเรื่องท่าเต้นอยู่ครับพี่
เรื่องเต้นก็ถือก็คล้ายๆกับเรื่องร้องเลย คือมีทักษะในการเต้นอยู่พอสมควร เต้นได้แต่ยังเต้นไม่สวย
คือเราทำได้แต่คือบางทีมันก็มีอารมณ์ที่แบบว่าทำให้เราลังเลว่าเรากลัวทำออกไปแล้วมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากจะเพิ่มก็คือเรื่องของ detail ของลายอย่างเงี้ยให้มันสวยกว่านี้แล้วก็หน้าตา มันยังหน้าเดียวอยู่ดุ เก๊กบางครั้งมันต้องแอบมียิ้มบ้างแอบดุบ้างแอบจิกบ้างอะไรอย่างเงี้ยผสมผสมกันตาม mood ของเพลงเนี่ยมันจะทำให้การเต้นน่าดูกว่านี้
ก็คือว่าก็เสียใจนิดนึงแต่อยากทำให้แบบดีมากๆกว่านี้ด้วยซ้ำอยากให้ติด 24 คนเพื่อไปพัฒนาต่อไปแล้วก็ถ้าเกิดครั้งหน้ามีโอกาสก็จะทำให้แบบสุดฤทธิ์สุดเดชไปเลย
ก็ทำอะไรบ้างก็ทั้งร้องทั้งเต้นทุกอย่าง
พยายามข่มใจให้เธอมีเจ้าของ พยายามไม่มองไม่คุยกับเธอให้มากไป พยายามไม่ทำอะไรให้เธอนั้นรู้ใจ แต่เก็บก็ไม่มิด ปิดก็ไม่ไหวกลับยิ่งทำอะไรที่ดูร้อนตัว ยิ่งใกล้กับเธอก็ยิ่งไว้วัน ห้ามตัวเองอยู่ทุกคืนทุกวันยิ่งกล้าไปพูดคำนั้น ได้ไง มันน่าไม่อาย ที่บอกเธอว่ารักทั้งที่เธอเป็นของเขาที่ปล่อยความเหงาบงการหัวใจ เธอคงไม่โกรธฉันใช่ไหม มันน่าไม่อาย กับคำที่ฉันพลาพูดออกไปอย่างที่คิดเธออยากจะไปคิดใส่ใจได้ไหม และเมื่อใจเธอรักใครอยากให้เธอนั้นรักไป อย่างเดิม
เออ รอดูแค่เนี้ย <laughs> เอายังไงดี จะบอกว่าภาพรวมดีนะครับ คือออกมาแล้วดูแล้วเป็นบอยแบนด์ดูทันสมัย แล้วก็เสียงโอเค ร้องเพลงจังหวะดี ไม่เพี้ยนไม่ผิดนะ ท่อนฮุกมีท่อนสูง อันนั้นมีตกใจไปนิดนึง แต่กลับมาตอนสุดท้ายได้อย่างสวยงาม ติดอยู่อย่างเดียว ท่อนแรกร้องอะไรอะ เดี๋ยวลองให้ฟังใหม่ดีสดๆดิ
พยายามข่มใจว่าเธอนั้นมีเจ้าของ
เออคราวหลัง
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
พยายามข่มใจแบบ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 อะไรก็ไม่รู้
ตื่นเต้นเหรอ ยังดีว่ามันไปแค่ ยังดีว่าไปแค่ประโยคเดียว
<laughs> เออ
ซึ่งพี่ก็เชื่อว่าแบงก์ก็คงจะบอกพี่ได้เหมือนกันว่าตอนซ้อมมาถึงแต่พอเอาเข้าจริงมันก็เป็นอีกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกอะไรนะประมาณประเมินตัวเองกำลังของตัวเองดีๆเพราะพี่ว่าจริงๆตอนซ้อมมันต้องถึงเพราะถ้าไม่ถึงคนอย่างเธอก็คงไม่เอาเพลงนี้มาร้องใช่ไหมคะ
ก็กรรมการก็บอกว่าเสียงโอเคร้องตรงโน้ตอะไรเงี้ยก็มีเพี้ยนตอนสูงนิดนึงแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็โอเคแต่ว่าจิกตากับคนดูมากเกินไปอะไรเงี้ยดูแล้วอึดอัดนิดนึง
ไม่มีเธอแล้วเรื่องอะไรไม่อยากจะรับรู้ไม่มีเธอแล้วคำพูดใดก็ฟังไม่ได้ยิน ทุกความรู้สึกทุกการสัมผัสไม่ตอบสนองกับสิ่งไหนๆได้แต่คิดถึงเธอ
ยังกลัวคำถามเดิมเหงาทุกทีที่คนมาถามถึงเธอ รับความจริงไม่เก่งไม่กล้าพบเจอ ซ่อนตัวเองเก็บตัวเองปิดตัวเองอยากจะเลือนหายไปไกลๆสักทีเพราะไม่มีวิธีจะลืมให้ลงตั้งใจลืมแค่ไหนก็เหมือนยิ่งมันคง รู้บ้างหรือเปล่ารู้บ้างหรือเปล่า ทนฝืน เป็นผู้ชายต้องไม่ร้องไห้ ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วฉันกำลังตายฉันกำลังจะตาย ฝืนไม่ไหวจริงๆไม่มีเธอก็ไม่อยากหายใจ ไม่มีแรงสั่งตัวเองเคลื่อนไหว ได้แต่ทรมานได้แต่ทรมานนานเท่าไรใจจะสลายเสียที ไม่มีเธอก็ไม่มีหัวใจ ไม่จำเป็นจะอยู่ใช้ชีวิตวันพรุ่งนี้ อยากจะให้มันจบจบแบบนี้คงลืมได้ลง
It seems so hard to forget ได้ลืมยังไงเลย your face และรักของเรา in my bed Shut up, you wanna leave me ได้ยินแล้วใจไม่ค่อยดีจะให้ทำไง just tell me Baby, you made me crazy. เพราะฉันมีเพียงหนึ่งสมองให้จำว่าฉันนั้นควรต้องรักใคร แล้วจะเอาอะไรกับหัวใจอ่อนล้าไม่ต้องการได้ยินคำที่เธอขอลาอย่าเลยอย่ามาย้ำย้ำย้ำซ้ำเติมว่าเราต้องเลิกกัน แล้วจะเอาอะไรกับหัวใจอ่อนล้าไม่ต้องการได้ยินคำที่เธอขอลาก็ใจของฉันมันยังควบคุมอะไรไม่ไหว Out of control.
เย่ กดให้ โอเค เก่งค่ะ
คือเรียกว่าถามว่าเต้นเป็นไหมเต้นเป็นจัดองค์ประกอบร่างกายเป็นเก็บจังหวะเป็นรู้จักบีทรู้จักการวางท่าทาง แต่ไม่รู้จักมูด ไม่รู้จัก dynamic ของการเต้น สมมุติเพลงช้าอย่างเงี้ย เราเต้นเหมือนเพลงเร็วเลยมันไม่มียืดไม่มีกระชับไม่มีหน่วงซึ่งจริงๆเพลงช้ามันต้องมีเรื่องพวกนี้แล้วก็เก็บจังหวะให้คมในจังหวะที่ต้องเก็บอย่างเงี้ยอันนี้มันเท่ากันหมด
ใส่เต็มนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเราต้องทำให้ดีที่สุดก็เลยเต้นออกมาเท่ากันเกินไปทั้งเพลงช้าและเพลงเร็วกรรมการเลยบอกว่าไม่เห็นความแตกต่าง
คือมันแรงอย่างนี้มันก็แรงไปจนถึงเพลงเร็วมันก็แรงอย่างนี้อีกสุดท้ายก็หอบอย่างเงี้ย แล้วทำให้คนดูแบบ มันไม่มีขึ้นไม่มีลงมันก็เลยไม่ค่อยแบบประทับใจจริงถามว่าเต้น ตั้งแต่เทสมาเนี่ยก็เต้นดีที่สุดแล้วล่ะแต่ว่า ถ้าดีกว่านี้มันต้องมีเรื่อง mood เรื่อง dynamic พอมาพูดถึงการเต้นเนี่ยไม่ต่างกับร้องเลยก็คือตั้งใจทำมากจนบางครั้งเต้นมันดูเยอะไปมันดูล้นไปแต่ก็โดยภาพรวมวันนี้ก็ถือว่าน้องแบงค์เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวครับ
ก็ความรู้สึกตอนนี้ก็เหนื่อยครับ <laughs> แต่ว่าก็เต็มที่แล้วครับรู้สึกปลดปล่อย รู้สึกว่าถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าเราตั้งใจทำอะทำให้มันเกินดีกว่าทำให้มันน้อยถ้าเกินอะเราสามารถลดได้ ก็เลยคิดว่าทำเต็มที่
สนับสนุนโดยควิกแสบแสบเข้าเส้น
ไม่เคยจะมีใครผ่านมาที่นี่
เราเป็นคนเสียงนุ่มอ่ะมันก็เหมือนกับเลือกเพลงแล้วมันขัดขัดกับน้ำเสียงขัดขัดกับบุคลิก
ฉันไม่ถอดนะฉันไม่ถอดนะฉันไม่ถอดหรอกอ้าว
เขามีเสน่ห์นะ
ก็รู้ว่า ตัวเองก็เต้นไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ก็เหมือนแบบเพื่อสู้อ่ะ